สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งเด็กน้อยเพิ่นเล่นน้ำเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นประเพณีสงกรานต์บ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ เด็กน้อยเพิ่นก็อยากไปเล่นสงกรานต์กันพ่อก็เลยจัดให้เอาโอ่งขึ้นรถเลยจ้าก็สิพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำกัน ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิม่วนขนาดใดเนาะโดนๆได้พาเพิ่นมาเมือบ้านเทื่อนึง เพิ่นก็อยากเล่นว่าซั่นก็จัดไปติเนาะแม่ว่า ตอนนี้ก็ไปเติมน้ำก่อนนะจ้าบ่ทันได้ไปฮอดไสก็น้ำหมดโอ่งแล้วสาดกันเองเนาะจ้าเนาะก็มาเติมน้ำใหม่ก่อนสิพาไปเล่นในตัวเมืองรัตนะเพิ่นว่า ไปเบิ่งกันเนาะว่าสิม่วนปานใดประสาเด็กน้อยหนุ่มสาวนะจ้าเนาะ แม่เองก็ขอนั่งอยู่ข้างหน้าเนาะจ้าไปเป็นกำลังใจให้ลูกให้เด็กๆน้อยเพิ่นเล่นกัน ไปจ้า ถึงแล้วจ้าตัวเมืองรัตนบุรีเนาะจ้ากว่าสิถึงก็เปียกหมดยอดเพิ่นว่าเล่นมาตามทางเนาะจ้าเนาะเด็กน้อยเพิ่นก็สนุกสนานตามประสาเพิ่นนั่นจ้า เต็มที่เลยจ้าลูกเด้อแม่สิเป็นกำลังใจให้จ้า